ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เทศบาลตำบลโพสังโฆนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาดำเนินการก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมขนาด 11 คนนะครับ ก็ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับวันนี้นะครับเราดำเนินการในเรื่องของ ปรับเกลี่ยพื้นดินเดิมนะครับ ให้ระดับก่อนเพราะว่า เมื่อเราเข้าหน้างานมาแล้วเนี่ย เราเช็คระดับนะครับผมพอเช็คระดับแล้วเนี่ย เรารู้ว่าระดับต่างกันเยอะมากนะครับ ก็เลยดำเนินการนะครับ ให้ระดับแล้วใช้เกรดเดอร์นะครับ เข้ามาช่วยจัดการพื้นที่นะครับ ปรับเกลี่ยพื้นที่ให้ได้ระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้างานครับ หน้างานนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือปรับเกลี่ยเกรดเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ หน้างานใหญ่อย่างนี้จำเป็นต้องใช้เกรดเดอร์นะครับ เพราะว่าเกรดเดอร์เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้หน้างานกว้างๆขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าหน้างานเล็กๆก็ไม่เหมาะสมครับ เพราะว่าเกรดเดอร์เป็นรถคันใหญ่นะครับ อันนี้ เป็นแนวที่เราจะต้องวางท่อนีโอเดนใต้ดินนะครับ ขุดไล่ระดับนะครับผม พรุ่งนี้เครื่องจักรแบ็คโฮนะครับ ขุดวางท่อนะครับ ก็เริ่มเข้าดำเนินการนะครับผม คนงานก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ทีมงานเราเยอะมากครับ แต่ช่วงนี้ก็หัวหน้างานลาไป2คนนะครับ เพราะว่าคนหนึ่งป่วยนะครับ อีกคนหนึ่งก็แฟนไม่สบายนะครับ ต้องผ่าตัดก็ จะฉุกละหุกนิดหน่อยครับ แต่ก็คุยกันมาแล้วครับว่า อีกประมาณ ไม่เกิน10วันครับลงมาช่วยงานแน่นอนครับ เพราะว่างานก่อสร้างสำคัญที่หัวหน้างานครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีหัวหน้างานเราผมก็ลุยเองครับ ลุยเองครับลุยสั่งการเองครับ เพราะเรารู้ระบบอยู่แล้วนะครับ ประสบการณ์มากกว่า15ปีนะครับ ปีนี้ถ้าถามแล้วเนี่ยว่าประสบการณ์กี่ปีกันแน่ ก็ต้องมี 17-18 ปีครับ เดี๋ยวให้ดูเกรดเดอร์หน่อยครับ ที่เข้ามาปรับพื้นที่คันใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ เพิ่งปรับเสร็จครับ ผมมาไม่ทันนะ นี่ฮะ เทียบกับรถกระบะข้างหลังนะครับ นี่ฮะ คันใหญ่ครับเกรดเดอร์ ก็ใช้ ผานด้านล่างนะครับ ในการปรับระดับนะครับ สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ด้วยนะครับ ให้ระดับได้ค่อนข้างเป๊ะเลยนะครับเกรดเดอร์ นะครับผมนี่ฮะเกรดเดอร์ที่ใช้นะครับ ในการปรับพื้นที่วันนี้ ก็พอพื้นที่ต่างระดับต้องจำเป็นต้องปรับระดับก่อนครับ ปรับเสร็จดำเนินการวางท่อนะครับ อันนี้กำลังตีแนววางท่อกันอยู่นะครับ ก็แนวก้างปลานะครับ การตีแนววางท่อแนวก้างปลานะครับผม นี่ฮะ สนาม 11 คนสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ เรื่องระบบระบายน้ำครับ ต้องวางระบบระบายน้ำให้ดีครับ ไม่นั้นมีปัญหาในเรื่อง เม็ดยางลอยนะครับ หรือน้ำท่วมสนามน้ำท่วมขังครับ เรื่องระบบระบายน้ำสำคัญที่สุดนะครับ ต้องทำให้ดีแล้วก็ต้องวางแผนล่วงหน้าครับผม ทีมงานเราเยอะมาก10 กว่าคนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้งานเครื่องจักรแล้วก็ไม่มีอะไรมากฮะก็จะมีคนคุมเครื่องจักร 2-3 คนนะครับ คุมงานการให้ระดับแล้วก็วางตำแหน่งต่างๆ ให้เครื่องจักรดำเนินการตามที่เราแจ้งไว้นะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเข้าที่โรงเรียนสาธิตม.รังสิตครับเคลียร์ลิงพื้นที่ นะครับผมช่วงนี้ผมก็ต้อง เข้าหน้างานหลายที่หน่อยครับ เพราะว่าหัวหน้างาน ลาไป2 คนครับ แต่อีกไม่กี่วันฮะไม่เกิน10 วันมาแน่ครับ ดูฮะขนาดสนาม11 คนใหญ่มากนะครับ นี่ฮะ ก็ ทางนายกเทศบาลตำบลโพสังโฆก็สร้างสนามเพื่อ ชาวบ้านในชุมชนนะครับ ได้มีที่ออกกำลังกายนะครับ แล้วก็พัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลนะครับ ให้กับชุมชนที่นี่นะครับผม ก็ฝากขอบคุณท่านด้วยครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ